คัดครับ ขอบพระคุณทุกท่านมากครับ ดีเหลือเกินครับ กล้องทุกกล้องบันทึกภาพของพวกท่านไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูง จริงๆไม่ต้องขอบพระคุณนะครับ เพราะว่าจริงๆมาจากกับด้วยใจของทุกท่าน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ดับเทียนได้นะครับ เรียบร้อย ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณที่ร่วมกันสรรเสริญพระบารมีในวาระนี้นะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
อ้าววงแตกเรา
อาต้อยต้องอาต้อยส่องกล้องไปให้ติด background ข้างหลัง
วันนี้เสร็จสิ้นการถ่ายทำแล้วนะครับ ขอบพระคุณทุกคนมากครับ
ได้จะเอาภาพนิ่งเอาภาพอะไร
ท่านมุ้ยฝากขอบพระคุณมาเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณครับ